ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ถึงคนที่มาเจอคลิปนี้มาดูว่า ไพ่กำลังจะสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ในช่วงระยะอันใกล้ ยังไม่รู้ว่า กี่วันนะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ ให้อยากบอกหรือสื่อสารอะไร เป็นไพ่เล่าเรื่องคุณ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เนาะ <laughs> พยายามทำหัวข้อที่น่าตื่นเต้นขึ้นนะ อ่ะ เร็วๆนี้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่ไม่นาน นะ กำลังจะมีความคืบหน้าของบางอย่าง เข้ามาหาคุณแล้ว นะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ หลายคนอาจจะรอคำตอบจากทางไกล หลายคนอาจจะรอการขยับขยายนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า คลิปนี้ คลิปนี้สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ภายใน ภายในช่วงสองวันนะคะ ประมาณสองวันสองสัปดาห์เนี้ย นะกำลังจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ ความคืบหน้าที่คุณรอคอยนะคะ ใช่จริงๆด้วย ความคืบหน้า หรือสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะมันจะขยับมานะคะตั้งแต่สองวันนี้จนถึงสองสัปดาห์นี้เร็วสุดนะคะ วายจริงๆด้วย <laughs> สองสองนะคะ หลายคนอาจจะรอใครสักคนเดินทางมาหานะคะ หรือว่าจะมีการไป meeting มีการไป meeting มีการไปออกเดท นะคะ มีการวางแผนกันนัดเจอกันเออหรือว่าตัดสินใจที่จะ ไปเซอร์ไพรส์ใครสักคนหนึ่งนะคะ เอาตรงๆถ้าคุณมีความรักอยู่นะคะ คุณจะมีการเดินทางมาเจอกัน นะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มีการวางแผนนะคะ รวมไปถึงธุรกิจ นะคะ ธุรกิจหรือว่าหุ้นส่วนหรืออะไรต่างๆนานาน่ะ มีแบบจะไปคุยจะไปเจรจาอะไรเงี้ย ผลลัพธ์มันจะดีมากนะคะ ผลลัพธ์มันจะดีมาก โอ้ ไพ่อันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของความรักแล้วก็ทางไกลนะคะ ใครที่รอคอยจากเรื่องจากทางไกลความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากผู้คนหรือจากสถานการณ์ต่างๆนานา คุณจะมีคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือ มา support มาสนับสนุนนะคะ รวมถึงคนที่คุณจะได้เจอ จะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีสูงส่ง เป็นคนที่มีเมตตา และเป็นคนที่มีความสามารถด้วย ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม นะคะ พลังงานนี้ชัดเจนมาก ถ้าเป็นความรักภายในสองวันสองสัปดาห์นี้คุณถ้าคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอผ่านการเดินทางนะคะ คนนี้เป็นแบบสาย love เลยแหละบอกไว้เลย หนึ่งใบสุดท้ายอ้ายเอา The Wheel of Fortune นะคะ ชัดเจนมากนะคะ จะมีโชคจากสัตว์สองเท้าค่ะคุณ เออ ถ้าคุณต้องเจอใคร บอกเลยเลยว่าคนนี้เป็น destiny ของคุณนะคะ จะนำแบบ โชคชะตานำพาเรานะคะ มามาบรรจบมาพบกันนะคะ ทางไกลก็ได้ทางใกล้ก็ได้ ถูกลิขิตแล้วว่าจะได้เจอกัน หรือแม้แต่ภายในช่วงเลขสองเนี่ย ไม่ว่าคุณนะ จะไปแบบไปเจอใครหรืออะไรในช่วงภายในสองวันเนี้ย บอกเลยว่า มันแบบเฮ้ยเหมือนบังเอิญแต่ไม่ได้บังเอิญนะคะ มันจะมีแบบเหมือนถูกจัดสรรไว้ อืม ชัดเจนมาก แล้วผลลัพธ์ที่คุณรอคอยนะคะ มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีไพ่ positive หมดเลยทั้งห้าใบ นะคะ มีไพ่ที่ positive มากๆ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ หลายคนหลายท่านจะมีโชคลาภ นะคะ จากการเดินทางด้วย เออ ชัดเจนมากว่า คุณเดินทางไปหาใคร ใครเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือการเดินทางจะได้เจอแบบว่า โชคนะคะ เป็นสัตว์สองดาว <laughs> หรือว่าจะมีคนนำโชคมาให้ก็ได้นะคะ เนี่ย จะมีคนนำโชคมาให้ เลิศมากนะคะ จะมีคนนำโชคมาให้ ทีนี้นะคะ มาดูกันนะว่าสองวันสองสัปดาห์ของคุณเนี่ย โอเค เป้าหมายหรือสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันจะเข้ามา หลายคนที่ทำงานวางแผนไว้จะตรงตามเป้าหมายนะคะ จะเข้าไปคุยกับเจ้านาย จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือเจ้านายอะไรเงี้ยจะได้ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดี รวมไปถึงนะคะ การที่รอคอยความสัมพันธ์ที่แบบว่ารอคอยกันมาเจอกันมีคอมมิชเมนต์ต่างๆนานานะคะ ตกลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นจังหวะแล้วที่ดีมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นดาวพฤหัส ดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับการขยับขยายสองเจ้าสองอ่าสองคทาเนี่ยคือมันชัดเจนมาก ขยับขยายความสัมพันธ์ พัฒนา ขยับขยายหน้าที่การงาน รวมไปถึงการเงินนะคะ ถ้าคุณค้าขายนะคะ ก็จะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางค่ะ ที่สำคัญนะคะ มันชัดเจนเลยคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาภายในสองวันสองสัปดาห์นี้นะคะ ก็ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ยืนยันความโชคดีของคุณไป เนาะฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ